สวัสดีค่ะ จริงใจ วี พี ยูสคาอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กภูมิใจนำเสนอ Honda คันนี้ค่ะ เป็น Honda CRV ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ราคาขายเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า Full แอล อี ดี พร้อมไฟตัดหมอก มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด หล่อเลย และคันนี้นะคะมีกล้องมองหลังพร้อมระบบฝาท้ายแบบไฟฟ้า ภายในกว้างมาก และนี่ก็คือภายในนะคะ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และก็คันนี้มี cruise control เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้น หน้าจอนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อม Auto Brake Hold ค่ะ และคันนี้นะคะมี Honda Lane Watch ด้วย เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คุ้มมาก รถมือสองสวยๆ คุณภาพดี นาทีนี้ต้องที่จริงใจ วี พี ยูสคาร์เท่านั้นนะคะ